ซื้อสดจัดไฟแนนซ์และรีไฟแนนซ์แตกต่างกันอย่างไร สวัสดีครับ พบกับเฮียปุ้ยนะครับ ซี อี โอ รถบ้านคาร์ทูแฮนด์นะครับ ก็วันนี้เฮียปุ้ยจะนำสาระดีๆนะครับมาฝากแฟนเพจสำหรับท่านที่มีเงินสดนะครับที่สามารถจะซื้อรถมือสองในราคาเงินสดได้เลยเนี่ยถ้ามีเงินจำนวนมากๆก็ไม่มีปัญหานะครับ คือหลังจากซื้อสดแล้วยังพอมีเงินที่สำหรับหมุนเวียนนะฮะหรือใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น หรือว่ามีเงินสดพอที่จะหมุนเวียนในธุรกิจแล้ว อันนี้ก็ไม่มีประเด็นนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่มีเงินที่พอดีที่จะซื้อรถเป็นเงินสดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะช็อตหรืออาจจะหมุนไม่ทัน หรืออาจจะมีสิ่งจำเป็นบางอย่างที่จะต้องใช้เงินสดในการหมุนเวียน อันเนี้ยหลาย ๆ ท่านที่ซื้อสดไปแล้วก็นำรถแล้วก็เล่มทะเบียนเนี่ยกลับมารีไฟแนนซ์ก็อยากแนะนำตรงนี้นิดนึงนะครับว่าถ้าสำหรับท่านที่มีเงินสดหมุนเวียนที่มีไม่มากพอนะครับก็แนะนำว่าให้ควรจะทำเป็นในลักษณะของการเช่าซื้อจะดีกว่า เพราะว่าเรื่องของการเช่าซื้อเนี่ยดอกเบี้ยขั้นต่ำเนี่ยเมื่อคิดต่อปีแล้วเนี่ยยังไงก็ถูกกว่าการนำรถกลับไปรีไฟแนนซ์นะครับเพราะว่าการรีไฟแนนซ์เนี่ยเบื้องต้นเลยนะครับดอกเบี้ยต่อเดือนเนี่ยเฉลี่ยออกมาแล้วอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเก้า ต่อเดือน ซึ่งคูณ สิบสอง เดือนเนี่ยก็ตกประมาณ เจ็ด บาทกว่าๆต่อปีนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะเกิดค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับซึ่งมันจะสูงกว่าการที่เราเช่าซื้อตั้งแต่ต้นนะครับสำหรับแฟนเพจทุกท่านนะครับที่กำลังจะตัดสินใจซื้อรถด้วยเงินสดนะครับถ้ามีเงินสดหมุนเวียนพอก็ซื้อสดไปเลยครับแต่ถ้าสำหรับใครที่มีเงินสดเบียดเบียดหรือว่าใกล้เคียงกับราคาที่เราจะซื้อรถเงินสดแล้วเนี่ยเราอาจจะขาดสภาพคล่อง แล้วจะต้องนำรถกลับมารีไฟแนนซ์ซึ่งอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นนั่นเองนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับแฟนเพจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ตามด้านล่างนี้เลยนะครับและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอบพระคุณครับ